ผู้ชายในโรงเรียนหญิงล้วน ตอนที่1โรงเรียนมัธยมสตรีเมืองชงหนาน เป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่มีชื่อเสียงมาก ที่นี่ไม่เพียงมีการเรียนการสอนที่ยอดเยี่ยมแล้ว นักเรียนที่เรียนที่นี่ล้วนเป็นสาวสวยขาวหมวยน่ารักสุดๆ ทำให้เหล่านักเรียนชายผู้ไม่รู้ความจริง มองว่าที่นี่เป็นเหมือนสวงสวรรค์เลยทีเดียว แต่เมื่อปีที่แล้วอยู่ๆโรงเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารใหม่ โดยเริ่มให้มีการรับสมัครนักเรียนชาย แต่ทว่าเหล่านักเรียนชายที่เข้าไปเรียนกลับได้รับการต่อต้านสารพัดวิธีจากเหล่านักเรียนหญิงทำให้ต้องลาออกไป เมื่อข่าวนักเรียนชายที่ประสบชะตากรรมอันเลวร้ายต้องลาออกเผยแพร่ออกไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาที่นั่นก็ถูกขนานนามว่าสวงสวรรค์ของนักเรียนหญิงขุมนรกของนักเรียนชาย ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งที่รอคอยเด็กหนุ่มที่น่าสงสารที่เพิ่งย้ายมาโรงเรียนที่นี่คือ ขุมนรก หรือจะเป็นสวงสวรรค์กันแน่นะโรงเรียนมัธยมสตรีเมืองชงหนาน เป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่มีชื่อเสียงมาก ที่นี่มี อะไรครับเนี่ยโรงเรียนมัธยมสตรีเมืองชงหนาน เป็นโรงเรียนสตรีที่โอ้ยเหี้ยโรงเรียนมั <laughs> ไม่ได้อีกแล้วอะโรงเรียนมัธยมสตรีเมืองชงหนาน เป็นโรงเรียนสตโรงเรียนมัธ <laughs> โรงเรียนมัธยมสตรีเมืองชงหนาน เป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่มีชื่อเสียงมาก ที่นี่ไม่